ห่วยมันวะ
ห่วย
อย่าเฮ็ดมันดูเลยติ มันตกใจนะ ขนมก็สิมุ่นเบิดเลยเว้ย เซาตกใจแล้ว
ว่าห่วยว่าฆ่ามึงเด้อ
ตกใจขนม ตกใจขนม
อย่าเฮ็ดเจ้า
แม่ใครคือองค์ปู่
มันเฮ็ดเสียง มันสิเหี่ย มันสิแบบ มันก็เลยเฮ็ด
เบิ่ง ถ้าดูเสียงนะ อุ้ย มันอยู่นี่
มันหัวสิ
เอ้า
อย่าเฮ็ดใส่มัน ขนมมันมุ่นเบิดแล้วนี่ ไปเอาน้ำมาให้มัน
อีแม่มันกินอีกเบิ่งน่ะ
มันจะไปกินข้าวในพาเขา
อีแม่แม่มันกินอยู่น่ะ เอาจริงว่ะ จริงว่ะ นี่ มึงตาย
ไปแล้ว
มันยัง